มาแล้วครับรีวิวอาหารทะเล 10 เมนู 1,599 บาท นี่กุ้งเผามีมันกุ้งอยู่ทุกตัวเลยนะครับทุกคน นี่มีปลาแซลมอนด้วย นี่หอยแครงลวกก็มีนะครับ ยำกั้งสดก็มีนะครับ มีหอยนางรมทรงเครื่องด้วย นี่ยังไม่ครบ 10 เมนูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวเต็มๆกันเลยดีกว่าครับผม คลิปนี้แสบจะพาทุกคนมารู้จักกับร้าน Fusion Seafood Ayutthaya นะครับผม การตกแต่งร้านก็จะเป็นสไตล์ไทยนะครับผม แล้วก็ที่เนี่ยก่อนหน้านี้เคยเป็นรีสอร์ทมาก่อนนะครับผม แล้วเขาก็เปลี่ยนมาเป็นร้านอาหารนะครับ นี่เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปข้างในดูนะครับผม นี่เป็นเหมือนเรือนไทยเก่าๆนะครับนี่ ก็สวยไปอีกแบบนะ มาต่อกันที่เมนูอาหารกันเลยดีกว่านะครับผม มาดูกันว่าเมนูอาหารซีฟู้ดทั้งหมด 10 เมนูเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับผม เริ่มจากเมนูแรกเป็นเมนูกุ้งเผานะครับ มีทั้งหมด 10 ตัวนะครับ และทุกตัวนะครับผมก็จะมีมันกุ้งอยู่ด้วยนะครับ ค่อยๆราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปที่ตัวกุ้งนะครับ แล้วก็ค่อยๆเลาะเนื้อกุ้งออกมา นี่แล้วกินเต็มคำอย่างนี้เลย เมนูที่ 2 เป็นหอยนางรมสดทรงเครื่องนะครับผม ชุดหนึ่งจะมีประมาณ 6-8 ตัวแล้วแต่ขนาดนะครับ วิธีกินก็ใส่พริกเผาลงไป นี่ครับ ตามด้วยหอมเจียวนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำซีฟู้ดนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็เด็ดยอดกระถินลงไปหน่อยนะครับผม ยอดกระถินนี้จะหวานมาก นี่แบบนี้เลยครับ แล้วก็ตักออกมาเป็นคำๆแบบนี้เลยครับ หรือว่าจะตักหอยออกมาก่อนแล้วค่อยใส่เครื่องเคียงก็ได้นะครับ เมนูที่ 3 เป็นยำนัวแซลมอนนะครับผม ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับผมว่ายำนัว เพราะฉะนั้นรสชาติมันจะไม่ได้โดดเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดอะไรขนาดนั้นนะครับผมจะออกแนวนัวๆมากกว่า เมนูที่ 4 ก็คือหอยแครงลวกนะครับ ทุกคนลองสังเกตดูดีนะครับผม เขาทำความสะอาดหอยได้ดีมากดูดิ สะอาดมาก เมนูที่ 5 คือยำนัวกั้งสดนะครับผม ทุกคนดิ กั้งก็สะอาดนะ ทุกคนลองสังเกตดูดีๆนี่ ตัวใสมาก เมนูที่ 6 คือยำซีฟู้ดนะครับผม อันนี้เป็นเส้นมาม่านะครับ นี่ครับผม แล้วก็จะมีกุ้งหมึกหอยให้ด้วยนะครับผม แล้วก็จริงๆแล้วจานนี้จานใหญ่มากนะครับผม แล้วก็ให้กุ้งหมึกหอยมาแบบว่าจุใจมากๆทุกคน เมนูที่ 7 คือกุ้งถาทะเลเผานะครับผม ซึ่งเมนูนี้จะเหมาะกินกับข้าวนะครับผม ถ้าได้ข้าวสวยร้อนๆแล้วกินกับอันนี้ก็คือจะฟินมากเลยนะครับผม รสชาติก็จะเหมือนแบบผัดน้ำพริกเผาก็จะมีความหวานๆ จะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ครับ เมนูที่ 8 คือเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือผัดวุ้นเส้นทะเลกระทะร้อนนะครับผม โหชื่อยาวมาก ซึ่งแสบชอบเมนูนี้มากๆ เพราะว่ามันมีกลิ่นของผงกะหรี่ด้วยอ่ะ พอกินเข้าไปแล้วมันแบบโหมันใช่อ่ะ เมนูที่ 9 คือเมนูหม่าล่าหม้อไฟทะเลนะครับผม ซึ่งเมนูนี้นะครับผมเขาก็จะมีกุ้งมีหอยนะครับผม ก็มีรสชาติไม่ได้จัดจ้านอะไรมากนะครับผมสีดูน่ากลัวแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เผ็ดอะไรเลยนะครับผมแล้วก็มีกลิ่นของหม่าล่าด้วย เมนูที่ 10 คือเมนูหมึกย่างนะครับผมทุกคนเขาให้หมึกตัวโตๆมาเลยนะครับไม่ใช่ตัวเล็กๆนะทุกคนที่เห็นนี่คือจานเปนะตัวค่อนข้างที่จะใหญ่เลยแหละครับผม ส่วนใครจะตามรอยมานะครับผมก็ร้านนี้มีชื่อว่าร้าน Fusion Seafood Ayutthaya นะครับผมแล้วทั้งหมด 10 อย่างเนี่ยราคา 1,599 บาท แล้วนอกจาก 10 อย่างแล้วเนี่ยครับผมเขายังมีแถมให้อีก 1 ชุดนะครับผมก็คือเป็นเครื่องดื่มหรือเป็นข้าว1โถนะครับให้เลือกเอานะครับผมว่าจะเอาแบบไหนนะครับผมเอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะตามมาก็ลองมาดูนะครับผมแสบว่ามันคุ้มดีนะครับแล้วก็คลิปนี้แสบขอตัวลาไปก่อนนะครับผมทริปหน้าแสบจะไปทำรีวิวที่ไหนอยากจะมาทำคลิปให้ดูนะครับผมยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย